สวัสดีครับ และในวันนี้เลยครับเราอยู่ในช่อง Sean1711 Gaming กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้ ใช่ครับ เราจะมาสร้างสวนสนุกกันต่อนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะสร้างเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครจำได้ก็จะเป็นแบบคลิปที่แล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสร้างเครื่องเล่นนะครับ ถ้าถามว่าเสียงผมเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ก็คือเจ็บนิดนึงนะครับ เจ็บปากนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ ผมจะวางสักตรงประมาณนี้นะครับ นี่วางประมาณนี้ ปึ๊บ ทาง แป๊บนึงนะ ผมวางผิดหรือเปล่า ใช่ <laughs> ผมวางผิดครับ ซึ่งถ้าวางตามหลักที่ถูกต้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนทางออกก็จะตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาวางเป็นพื้นนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะมาเป็นวางเป็น queue pass ครับ ใช่เลยครับ เป็นที่ต่อคิวนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าถามว่าทำทำไมไอ้ queue pass อันเนี้ย คือมันต้องทำให้ลูกค้าเนี่ย สมมุติลูกค้าเดินเข้ามา เดินเข้ามาเล่นเครื่องเล่นนะครับ ถ้าไม่มี queue pass เนี่ย มีแค่เนี้ย ลูกค้าจะไม่เดินเข้านะครับ ก็คือจะทำให้สามารถเข้าเพิ่มลูกค้าได้ด้วยนะครับ ตั้งไว้สัก 12 บาทก็แล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงที่เหลือเนี่ย ผมจะเอาเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็จะวางเป็นถังขยะนะครับ เป็นถังขยะอ่ะ อันนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็จะวางเป็นอันนี้ด้วยนะครับ เป็นทอชเพื่อที่จะได้สว่างไสวหน่อย มา วางต่อครับ ปู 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 ที่จริงเนี่ยผมอยากทำให้แบบมันครอบนะครับ ครอบทั้งอันเลย แล้วก็แบบอยากให้ล้อมด้วยน้ำ เป็นแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า <laughs> ทำไม่ได้ครับผม ทำยากนะครับ ถือว่าทำยาก ฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะสร้างเป็นเครื่องเล่นที่สอง จะเป็นเครื่องเล่น Spiral Splash นะครับ หรือเปล่า Spiral Slide วางสักตรงนี้ไหม ตรงนี้ อ่ะ ปรับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย เราก็จะมาวางเป็นทางเข้า ผมวางทางเข้าไว้ตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ โอเค ทางออก ผมว่าผมวางชิดๆเลยดีกว่านะครับ จะได้มีพื้นที่ แล้วก็ตรง path เนี่ยจะวางเป็น queue path นะครับ ต้องวางแบบ อ่ะ วางนี้นะครับ แล้วมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะ อ่ะ ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็คือพยายามที่จะทำให้มีเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพื้นที่ว่างนะครับ ผมคิดว่าเราทำเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาดีกว่า อ่ะ ปึ๊บ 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 อันนี้ก็ปูไปนะครับ รู้สึกว่าจะมีเป็นราคาถูกๆ อ๋อนี่ไง Space Ring อันนี้เลย นี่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  อันนี้ต้องอันนี้ อันนี้เท่านั้น เพราะราคาแบบย่อมเยามากนะครับ ราคาถูก ถูกมาก ราคาถูกจนสงสัยนะครับว่า เฮ้ย <laughs> วัตถุดิบคุณภาพ วัสดุดีหรือเปล่า แต่แน่นอนครับว่าสวนสนุกนี้ต้องมีของดีๆอยู่แล้วครับ ไม่งั้นไม่ผ่านเกณฑ์ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ทางออกเป็นตรงนี้ อ่ะ โอเค ส่วน path ตรงนี้เนี่ยเอาเป็น อ่ะ เหมือนเดิมเป็นหินเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ทำให้มันไม่เหมือนเดิมดีกว่า รู้สึกว่ามันจะซ้ำซากเกินไปเลยครับ อ่ะ ปึ๊บ โอเค <laughs> โอ้ ทำไมรู้สึกว่าผมทำมันดูอุบาทมากนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันนะครับ เพราะว่าไม่ได้จบด้านนี้มา <laughs> ไม่ได้จบมานะครับ ไม่มีด้านสถาปัตยกรรมอะไรใดๆทั้งสิ้น อ่ะ ช่างมัน แล้วก็จะมาวางเป็นทอชตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ สักตรงนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ซึ่งเครื่องเล่นต่อมาที่ผมเห็นแล้วน่าสนใจเนี่ย เป็นในส่วนของ น่าสนใจหลายๆอย่างแล้วผมก็ไปเก็บเลเวลมานะครับ ก็คือสามารถเล่นได้หลาย save เลยนะครับ ก็คือจะเป็น save นู้น save นี้ผมก็คือเล่นหลาย save นะครับ จะได้มีความหลากหลาย ซึ่งแต่ละ save ผมก็วางเครื่องเล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ อยากลองสร้างเป็น roller coaster ให้ทุกคนได้รับชมนี่ครับ ซึ่ง roller coaster ผมเนี่ย <laughs> บอกเลยว่า <laughs> ผมว่าน่าจะอุบาทว์นะครับ น่าจะไม่เหลือชิ้นดี อ่ะ ขวานิดนึง อ่ะผมทำเป็นขึ้นเลยแล้วกัน ปับปับปับ อ่ะ ประหยัดงบ <laughs> ประหยัดงบนะครับ ต้องประหยัดงบ <laughs> อ่ะ โอเค แล้วก็ทำลงมา <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วมั้งผมว่าแค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม ได้แล้ว โอเค อ้าว ตังค์ไม่พอ ผมต้องมาค้างอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ ใช้เงิน400กว่า โอ้โห ใช้เงินเยอะนะครับ อันต้องใช้ประมาณนี้ ถ้าประมาณนี้มันจะโค้งออกนะครับ ต้องประมาณนี้ ตรงนี้สั้นไป Auto save นะครับ ตัวนี้ <laughs> ตอนนี้ <laughs> รอเงินแล้วก็ค้างอยู่อย่างนี้นะครับ จะทำเป็นเล็กๆไว้ก่อนนะทำเป็นจิ๋วๆไว้ก่อน ฟาร์มเงินไปก่อน เอาแล้วผมลืมเปิด โอ้ไม่ ผมลืมเปิดเครื่องเล่น แล้วถ้าผมออกก็คือ ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน <laughs> เปิดก่อนแล้วกัน ลืมเปิด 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 11นี่ครับ เพิ่มมา2 บาทก็พอละ ผมว่าแค่นี้พอละ เอาเครื่องเล่นละ5 บาทดีกว่าเอ้ยไม่ดีกว่า7 7เอ้ยอย่างละ7ก็ได้นะ ผมว่า7 บาทได้อยู่7 บาทครับพี่น้อง แค่7 บาทเท่านั้น ราคาถูกเหมือนนั่งรถเมล์ครับ <laughs> ลบลบตั้งสถานีเลยโอเคได้เงินมา2,000กว่า ได้เงินคืน เอาเงินคืนมาก่อนนะครับ ตอนนี้ค้างอยู่อย่างนี้นะครับ ต้อง รอรายได้ก่อนนะครับ ต้องรอรายได้ รายได้ไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มีรายได้ คือเป็นเรื่องที่เลวร้ายนะครับ แต่ไม่ได้เลวร้ายมากนะครับ ก็คือไม่มีรายได้ฮะ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไป โอเคครับ <laughs> ทุบทิ้งครับ ได้ครับ ทุบทิ้ง เพราะว่าผมมีเป็นร้านใหม่นะครับ เป็น Candy Floss โอ้โห เป็นร้านลูกอม อ่ะ โอเค แล้วผมว่าข้างบนนี้น่าจะต้องทุบทิ้ง <laughs> ผมว่าน่าจะต้องทุบทิ้งนะครับ เพื่อความสะดวกสบาย <laughs> ทุบทิ้ง ทุบทิ้งอย่างนี้เลย <laughs> โอเคครับ ต้องทุบทิ้งอย่างนี้นะครับ ต้องอาจจะเถื่อนนิดนึงนะครับ โหดร้ายมากครับ ทุบหลังคาทิ้ง <laughs> โอเค ตอนนี้เนี่ย ผมฟาร์มตังอีกสักนิดนึงก็น่าจะพอแล้วนะครับ อ่ะ น่าจะได้แล้ว อุ้ย มีไอ้นี่ไง เฮ้ย ได้เงิน ได้เงินฟรี โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้มาแล้วเรียบร้อย จะมาสร้าง roller coaster แบบเหมือนเดิมไหมครับ จะสร้างเหมือนเดิม แบบว่า เพิ่มเติมคืองบเพิ่มขึ้นครับ ใช่ครับ ผมจะมาสร้างเองครับ ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ ถ้าผมสร้างเองครับ ตรงนี้ก็ อ่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยฮะ ปั๊บ สอง สาม สี่ อ่ะ เออ เดี๋ยวจะเลี้ยว โอเค ปึ๊บ โอเค ลงเลยครับ ปิ้ว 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 เฮ้ย เหมือนเดิม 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 ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ปึ๊บ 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 อ่ะ ซ้าย เลี้ยวซ้ายหน่อย หักซ้าย เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องรีมูฟอันนึง ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่ ผมว่าผมน่าจะทำผิด อ่ะ อ่ะฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องสั้นกว่านี้ หนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ โอเค ทำนานครับ ไม่ได้ทำยากนะฮะ ทำไม่เป็นฮะ <laughs> ใช่ <laughs> ทำไม่เป็นครับ อุปสรรคหลักๆเลยคือ ทำไม่เป็นครับ แค่นั้นเลย <laughs> แค่นั้นเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะทำเป็นต่อแถวคิวนี่ครับ เป็นคิวต่อแถว คือถ้าผมทำแบบปกติก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องทำแบบเฉียงๆนิดนึง อ่ะ จะได้มองเห็น food court แล้วแบบสนใจอาหารที่นี่อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็จะมาเปิดขายราคาแค่ 10 บาท 10 บาทพอแล้วนะครับ ไม่เอากำไร ลดราคาเฉย ตอนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาถึง 31 คนแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> ไม่รู้ว่าคุณภาพดี คุณภาพสวนสนุกดีหรือเครื่องเล่นสนุกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าราคาเรา 7 บาทเท่านั้น ไม่รู้ <laughs> ถูกเกินนะครับ ก็คือแบบไม่เอากำไร ตอนนี้เอาลูกค้าก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้นี่เลวร้ายยิ่งกว่า มีลูกค้าน้อย แต่ว่า <laughs> ราคาแพง โอเค roller coaster เราเลยครับ ในที่สุดก็มีลูกค้ามาใช้บริการ ลงมาน่าจะช้า ลงมาเร็วไหมครับคุณลูกค้า <laughs> ลงมา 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 โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า 7 บาทยังมีค่านะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ 1,500 บาทนะครับ รู้สึกว่าอยากตกแต่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย เอาเป็น prop อะไรดี อันนี้ไหมโหไม่เอา <laughs> ไม่เอา ไม่เอาครับ ไม่เอา อ่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว AFK อีกสักนิด ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sean1711 Gaming ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมมาสร้างสวนสนุกนะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้1ดาวครึ่งเลยครับ ตอนในคลิปที่แล้ว0ดาวเลยครับ คลิปนี้1ดาวครึ่งแล้ว ถ้าใครอยากมารับชมอีกนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยขอสัก100ไลค์เอ้ย100วิวเหมือนเดิมเลยครับ อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ